ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K2 อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก TL by TSUYOI
ได้ใจคนไทยค่ะแม่ทัพภาคที่2ประกาศย้ำชัดปิดด่านยันเกษียณไม่มีถอยค่ะขณะชาวหนองจานเดือดค่ะซัดสสส้มดิ้นเปิดทางเขมรค่ะ ได้ใจคนไทยค่ะแม่ทัพภาคที่2ประกาศชัดปิดด่านยันเกษียณไม่มีถอยค่ะขณะชาวบ้านหนองจานเดือดซัดสสส้มดิ้นเปิดทางเขมรเจ้าตัวรีบโผล่แจงด่วนค่ะ จากกรณีที่คณะกรรมาธิการทหารค่ะกังวลเกี่ยวกับการปิดด่านคลองลึกอำเภออรัญญประเทศส่งผลกระทบต่อดุลการค้าส่งออกของไทยที่มีมูลค่ากว่า 140,000 ล้านบาทเมื่อเทียบกับการส่งออกของกัมพูชามายังไทยที่มีมูลค่าประมาณ 30,000 ล้านบาทค่ะคณะกรรมาธิการจึงเรียกร้องให้รัฐบาลลงพื้นที่เพื่อแก้ไขปัญหาและพิจารณาเปิดด่านคลองลึกเพื่อลดผลกระทบทางเศรษฐกิจที่ไทยได้รับมากกว่ากัมพูชานั้นค่ะทางด้านนายจิรัฏฐ์ทองสุวรรณค่ะสสฉะเชิงเทราในฐานะโฆษกกรรมาธิการทหารค่ะได้กล่าวว่าอยากจะฝากรัฐบาลใหม่นายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีคนใหม่ปัญหาที่สำคัญกว่าแผ่นดินก็คือปากท้องของคนชายแดนประเทศไทยได้ดุลการค้าเขมรกว่า 140,000 ล้านบาทแต่กลับไม่มีอะไรเยียวยาให้กับประชาชนที่ได้รับผลกระทบเลยซึ่งครม.ที่แล้วได้อนุมัติไปแล้วให้ช่วยเหลือครอบครัวละ 5,000 บาทซึ่งย้ำว่าต่อ1ครอบครัวจะมีกี่คนก็คือ1ครอบครัวถือว่าน้อยจึงอยากจะฝากให้ช่วยกันนะบอกรัฐบาลชุดใหม่ด้วยว่าช่วยดูแลเรื่องนี้ด้วยขณะเดียวกันค่ะเรื่องการเปิดด่านก็ถือว่ามีความสำคัญบริเวณพื้นที่ที่ไม่เกี่ยวข้องกับการสู้รบเช่นสระแก้วนะห่างไกลจากพื้นที่ช่องบกน่าจะเปิดได้ซึ่งจะต้องมีการพิจารณาเรื่องนี้ด้วยค่ะต่อมาค่ะมีรายงานจากสำนักข่าวอมรินทร์นะที่ได้มีการลงพื้นที่ไปสอบถามชาวบ้านชายแดนค่ะถึงกรณีดังกล่าวปรากฏว่าชาวหนองจานนะที่มีที่ดินที่ถูกกัมพูชายึดไป 23 ไร่ 50 ตารางวาติดกับหลัก 46 นะหลังเห็นข่าวนี้ที่คณะกรรมาธิการทหารสภาผู้แทนราษฎรให้สัมภาษณ์ว่าควรเร่งให้มีการเปิดด่านนั้นยอมรับว่าไม่พอใจมากๆเพราะพื้นที่ที่เป็นอธิปไตยไทยตอนนี้ยังไม่มีอะไรยืนยันว่าจะได้กลับคืนมาเลยด้วยนะคะแล้วจะเปิดด่านเพื่ออะไรจึงขอยืนกรานว่ายังไงก็ไม่ให้เปิดด่านจนกว่าจะมีการจัดสรรและมีมาตรการล้อมรั้วปักเขตแดนให้แล้วเสร็จไม่อย่างนั้นถ้าเปิดด่านตอนนี้ยังไงกัมพูชาก็ลุกล้ำเข้ามาอีกค่ะแล้วแม้ว่าทางกรรมาธิการค่ะจะให้เหตุผลว่าที่เร่งเปิดด่านเพราะเห็นถึงประโยชน์ปากท้องของพี่น้องตรงชายแดนซึ่งประเด็นนี้มองว่าจริงๆแล้วตอนนี้คนไทยไม่ได้เดือดร้อนมากขนาดนั้นคนที่เดือดร้อนคือกัมพูชาที่อยากจะเข้ามาทำมาหากินในไทยมากกว่าค่ะแต่สิ่งที่มันสำคัญที่สุดสำหรับคนไทยนั่นคือดินแดนที่ถูกกัมพูชายึดไปกว่า 40 ปีและวันนี้เขายังเฉยเมยนะไม่ได้มีท่าทีจะออกไปด้วยซ้ำดังนั้นจงปล่อยให้เขมรอดตายไปเลยไม่ต้องเปิดด่านอะไรทั้งนั้นเพราะเขมรเชื่อใจไม่ได้แม้อนาคตเราเนี่ยจะให้มันกินอิ่มสุดท้ายวันหนึ่งมันก็มารบราฆ่าฟันคนไทยอีกค่ะขณะที่ชาวบ้านภูมิสรอนคนหนึ่งค่ะยืนยันว่าตนเองก็ไม่เห็นด้วยกับการเปิดด่านยกเว้นเสียแต่ว่า จะรอให้มีการสร้างรั้วกั้นแนวเขตพรมแดนไทยกัมพูชาเหมือนกับประเทศเวียดนามหรือให้มีการเปิดด่านเข้าออกเพียงทางเดียวและมีเจ้าหน้าที่ทหารคอยตรวจเข้มซึ่งสาเหตุที่ตนไม่อยากให้มีการเปิดด่านอีกครั้งเป็นเพราะว่าพวกเขมรไม่ซื่อสัตย์ไม่อยากให้กลับเข้ามาในประเทศไทยอีกแล้วคนพวกนี้ระวังยากถ้าในอนาคตยังไม่มีการสร้างรั้วก็คงจะมีการลักลอบเข้ามาอีกค่ะเมื่อก่อนตนเองก็ยังเข้าป่านะไปหาพวกหน่อไม้หรือเห็ดก็เจอทุ่นระเบิดอยู่หลายอันโชคดีที่ตนไม่เคยได้รับบาดเจ็บจากทุ่นระเบิดแต่ถ้าไม่ชินทางเดินไปแล้วไม่สังเกตเนี่ยก็เหยียบทุ่นระเบิดได้นะซึ่งทุ่นระเบิดดังกล่าวเป็นของที่พวกเขมรแดงมาวางเอาไว้แต่พอสงครามสงบก็ไม่เก็บกู้กลับไปค่ะแล้วก็มาอ้างว่าทุ่นระเบิดเป็นของไทยไม่ใช่ของกัมพูชาค่ะเมื่อถามว่ามีอะไรอยากกล่าวถึงนายกอนุทินหรือไม่ค่ะคุณลุงค่ะเขาก็บอกว่าถ้าหากว่าครั้งนี้นายอนุทินสามารถแก้ปัญหาแนวชายแดนได้เลือกตั้งครั้งหน้าตนยืนยันว่าจะทุ่มลงคะแนนเสียงให้แน่นอนเพราะตอนนี้ชาวบ้านตามแนวชายแดนต่างก็ใช้ชีวิตอยู่กันอย่างยากลำบากค่ะสวนยางพาราของตนที่ติดอยู่กับแนวชายแดนตนเองก็ไม่สามารถที่จะไปกรีดได้ทำให้ตอนนี้ขาดรายได้ตอนนี้ก็ยังใช้ชีวิตอยู่ด้วยความหวาดระแวงขณะเมื่อคืนมีเสียงเฮลิคอปเตอร์บินผ่านก็ยังตกใจกลัวว่าจะเป็นเสียงระเบิดค่ะนอกจากนี้นะคะย้อนไปเมื่อวันที่ 14 สิงหาคมค่ะที่โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะพลโทบุญสินพัดกลางแม่ทัพภาคที่ 2 ได้สัมภาษณ์ถึงกรณีกัมพูชานำตาข่ายกั้นโดรนมานะคะบอกว่าถือว่าเป็นยุทธวิธีที่ต่างฝ่ายต่างดำเนินการเพราะเราไม่รู้ว่าโดรนจะมาจากทิศทางไหนฝ่ายเราก็กั้นเช่นเดียวกันเพื่อป้องกันโดรนสังหารโดยทางฝั่งกัมพูชากั้นในที่ตั้งของเขาในส่วนของเราก็ดำเนินการและต้องขอบคุณประชาชนที่เอาตาข่ายมามอบให้เพื่อป้องกันโดรนสังหารค่ะพลโทบุญศรีระบุว่าแม้ปัจจุบันกองทัพภาคที่ 2 ไม่ได้โพสต์รับบริจาคแล้วแต่หากประชาชนนำสิ่งของมาให้ก็พร้อมที่จะรับไว้นะพร้อมยืนยันว่านายภูมิธรรมเวชยชัยอดีตรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยไม่ได้โทรศัพท์มาหาและลวดหนามหีบเพลงของกองทัพก็ได้ครบแล้วค่ะทั้งนี้ค่ะก็เรียกร้องให้ประชาชนค่ะรับฟังข้อมูลข่าวสารจากหน่วยงานราชการที่เชื่อถือได้ในเรื่องของการอพยพการแจ้งเตือนไม่อยากให้เชื่อข้อมูลที่เชื่อถือไม่ได้ทำให้เกิดความตื่นตระหนกปัจจุบันสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาต่างฝ่ายต่างอยู่และก็ต่างเฝ้าระวังค่ะส่วนกรณีที่มีกระแสข่าวก่อนหน้านี้ค่ะที่บอกว่าจะมีการปิดสบทก.ก็เป็นเรื่องของรัฐบาลทหารก็ปฏิบัติหน้าที่ต่อและที่ผ่านมากองทัพชี้แจงข้อมูลข่าวสารให้ประชาชนทราบอยู่แล้วทั้งในส่วนของกองทัพภาคที่ 2 และกองทัพบกที่ร่วมกันชี้แจงส่วนการปิดด่านชายแดนนั้นแม่ทัพภาคที่ 2 ระบุว่ายังไม่พร้อมจะเปิดและจะปิดไปยันเกษียณค่ะและล่าสุดวันนี้นะวันที่ 10 กันยายน 2568 ค่ะทางด้านสสจิรัตน์ค่ะก็ได้แจ้งดราม่าผ่อนปลนเปิดด่านชายแดนค่ะโดยบอกว่าข้อเท็จจริงวันนี้เราไม่ได้กำลังจะเสียดินแดนหรือเสียแผ่นดินครับการรุกคืบ 150 เมตรที่ช่องบกรวมถึงพื้นที่ประมาณ 20 ไร่ที่บ้านหนองจานซึ่งชาวกัมพูชาเข้ามาสร้างบ้านอยู่ซึ่งเป็นปัญหาการลุกล้ำพื้นที่ขณะนี้เราผลักดันเขาออกไปแล้วส่วนการปักปันเส้นเขตแดนก็กำลังดำเนินการกันนะอยู่ภายใต้ข้อตกลงปี 43 ฉะนั้นข้อเท็จจริงวันนี้คือเราไม่ได้กำลังจะเสียดินแดนหรือเสียแผ่นดินแต่อย่างใดในเมื่อปัญหาคือการลุกล้ำพื้นที่ก็แก้ไขตามกระบวนการขั้นต่อไป ลุกล้ำที่ไหนก็แก้ที่นั่นซึ่งจริงๆเจ้าหน้าที่ฝั่งเราทุกคนก็ทำแบบนั้นอยู่แล้วก็ทำได้ดีนะจนควบคุมสถานการณ์ได้หมดแล้วแต่การปิดด่านการค้าทั้งหมดซึ่งไม่เกี่ยวอะไรกับปัญหาการลุกล้ำเขตแดนที่หลายคนเชื่อว่าจะกดดันกัมพูชาได้ความจริงมันสร้างความเสียหายกับเรามากกว่าที่กัมพูชาเสียหายหลายเท่าเพราะไทยส่งออกไป 1.4 แสนล้านแต่นำเข้าจากกัมพูชาแค่ 30,000 ล้านเคยมีการคำนวณว่าความเสียหายต่อวันสูงถึง 800 ล้านบาทแล้วยิ่งเวลาล่วงเลยก็ยิ่งเสียหายมากขึ้นเรื่อยๆซึ่งนี่เป็นเรื่องของปากท้องของประชาชนจริงๆสรุปคือแผ่นดินของเรายังอยู่ครับไม่ได้ไปไหนและไม่มีวันไปไหนด้วยไม่ต้องกังวลเลยแต่ประชาชนที่กำลังลำบากเดือดร้อนจากการปิดด่านค้าขายซึ่งไม่เกี่ยวกับปัญหารุกล้ำพื้นที่กำลังทำชาวบ้านในพื้นที่เดือดร้อนจริงลำบากจริงเป็นที่มาของข้อเสนอเรื่องการเยียวยาและให้พิจารณาผ่อนปรนหรือเปิดด่านการค้าที่ไม่ได้มีปัญหาให้ชาวบ้านได้กลับมาค้าขายเหมือนเดิมชีวิตและความเป็นอยู่ของประชาชนสำคัญที่สุดครับปล.ภาพนี้ผมถ่ายที่ตลาดโรงเกลือร้านค้าปิดเยอะนะจนแทบไม่เหลือและถึงหลายคนจะบอกว่ามีแต่พ่อค้าแม่ค้าชาวกัมพูชาทั้งนั้นแต่อย่าลืมว่าทุกเดือนพ่อค้าแม่ค้าชาวกัมพูชาทุกคนก็ต้องจ่ายค่าเช่าร้านให้กับคนไทยต้องซื้อข้าวร้านคนไทยกินต้องเข้าร้านโชห่วยคนไทยต้องเดินตลาดสดคนไทยนะครับอันนี้ก็เป็นล่าสุดนะที่สส.จิรัฏฐ์เนี่ยก็ได้ชี้แจงมาค่ะ
จุดชนวนสงครามนิวเคลียร์ World War III โดยนาวากาศเอกสำริดทองอิน คำนิยมโดยคุณสนธิยานชื่นฤทัยในธรรม เพียง 220 บาท โปรโมชั่นพิเศษจองภายในเดือนกันยายน 2568 รับส่วนลด 20%เหลือเพียง 198 บาทแถมส่งฟรี สนใจสั่งจองหนังสือได้ที่ Line ID @chapsi.store หรือโทร 0942369493
และเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยค่ะเพื่อได้นำข่าวสารและก็สาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและก็ประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยค่ะ